สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็ นี่เป็นไงครับพี่โหน่งพี่โหน่งมากันที่คลิปสองนะครับ บอกเลยหรือคลิปสาม
กุ๊กขี้เมา
ฮะ
ใครขี้เมาวะ
ทั้งคู่ผมดูแล้ว <laughs> วันนี้ทำอะไรครับใครทำครับสรุปใครทำ
อ่ะวันนี้ทำอะไรครับ อ่าเดี๋ยวโหน่งทำเองอ่าได้
<laughs> วันนี้พี่โหน่งจะทำเมนูให้กิน
ก็คือว่าโหน่งเนี่ยโด่งดังมาจากหมูกรอบ
น่าแต่ว่าเถียงนี้เถียงไม่ได้นะ
อ่า อ่า
ดังจริงไม่ไอเนี้ยดังจริง
ได้ เฮ้ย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 โอ้
แม่งมาทุกคลิป
โอ้คือว่าโหน่งโด่งดังมาจากหมูกรอบ
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็มีหมูกรอบ แต่เป็นหมูกรอบของกุ๊กขี้เมา
อ่าเป็นไงดูหน่อยเป็นไงดูหน่อยโอ้โหดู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 
อ่า ดูทำไมเรากินด้วยดิ
เออลองชิมดูเป็นไงพี่
นี่อ้าวโอ้โหกรอบเอายังอ่ะ
เอ้ยยังไม่เข้ายังไม่เข้าอ่าลองดูดิ โอ้โหดูเสียงดิ ฮะ พอแล้ว
อ้าว
พอแล้ว
กรอบกรอบนุ่มนวล
อ่า
อืมมาครับมาทำงาน
นี่ผมขออนุญาตขโมยสูตรพี่โหน่งนะว่า
ได้ได้ได้
ผักบุ้งยังไงให้อร่อยอ่ะลองดูครับสูตรพี่โหน่งเป็นไง
อ่า อันนี้คือหมูกรอบอันนี้คือผักบุ้ง ผักบุ้งนี่คือคือจะเป็นผักบุ้งลาวนะครับ
อ่า แหมผักบุ้งจีน
แต่ผักบุ้งจีนนะอ๋อปะโท
<laughs> ผักบุ้งลาวจากไหนเนี่ย
มาครับนี่
อ่ะ
นี่ก็คือผักบุ้งใส่ลงไปไปไหนอ่ะ
อืม ไปไปไม่ต้องไปผัดตรงนี้แหละ
เออเอาใส่ตรงนี้แหละอ่า แล้วนี่ก็คือหมูกรอบ
<laughs> อ่า
หมูกรอบนี่เยอะเนี่ย
เยอะครับ
เยอะนี่แผงกันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรอาจจะจัดไปจัดไปจัดไปโอ้
เอ อพี่โหน่งมาทั้งที
โอเค
อ่าทำไงต่อครับ
ผักบุ้ง ผักบุ้งหมูกรอบพร้อมกันโต๊ะ
เอ้ยยัง
ยังเหรอเอายังเอาละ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 อ่า
ยังไม่ได้ผัดเลย เฮ้ยวันนี้วันนี้
นี่เป็นเต้าเจี้ยวนะครับเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวโรยไป
เต้าเจี้ยวแล้วเต้าเจี้ยวครับ อืม
อืม นี่พริกพริกโขลกโขลกหยาบๆใส่ไป
หกอย่างนี่หกไงนะเล่นเล่นอีกไหมอันนี้เข้าเล่นไหมเล่นอีกไหม
อ่า ไอ้ฟัดอ่าหยาบไหมหยาบพอยัง
อันนี้อันนี้อันนี้ด่ากูเลยดูแล้ว
อ๋อ
อ่าต่อต่อต่อครับต่อ
กระเทียมนะครับ
เดียวมาเดียว
กระเทียมใส่ไป โอเค
อ่า
เดี๋ยวต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับ
ใส่หลายเส้นหลาย
อ่าว้าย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 
เอ้ย เวอร์ไป
อ๋ออย่าอย่าทุกทีเห็นใส่
เฮ้ย เหมือนเหมือนพี่เขามาบูลลี่ช่องกูอ่ะ อ่าต่อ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 
จะใส่นี่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
นิดหน่อย น้ำมันหอย
ซอสหอยนางรมนะครับ
โอ้โหวิธีการใส่นี่คือแบบว่า
นี
รู้เลยว่าผ่านส่ปอนเซอร์มาเยอะจริงๆ
อ่า
สวยทุกช็อตอ่าต่อต่อต่อ
ต้องมีแกะ แล้วก็มีอันนี้คือ
นี่ฝาเขียวครับซอสซอสซอสปรุงรส
ฝาเขียวฝาเขียวฝาเขียว
อ่าน้ำน้ำตาลใส่ครับน้ำตาลใส่ไหมครับ
โอเค น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลนิดนึงตัดหน่อย
อ่าโอเค
โอเค
นิดเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
เอาเลยครับ
จบยังจบยัง
มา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 
อ่าได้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 
โชว์โชว์โชว์
ไหนอ่ะเปิดไฟยังไงวะ
ไฟอย่างนี้ครับ อ่าแรง
โอ้ ว้าวโอ
เบอ้ร์ไปเบอร์ไป
รอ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 
ไปครับไปครับ
ผัดเลยยังน้ำมันอยู่ไหนคืออะไรเผาเผากระทะเหรอ
อะไรครับ นี่เคลือบกระทะครับ
อ๋อเครื่องกระทะ
เรียกเลี้ยงเลี้ยงกระทะเขาเรียกเลี้ยงกระทะ
อ๋อเลี้ยงกระทะเลี้ยงกระทะมีลูกบอลไหม
อ่าอะไรครับไม่ใช่คนละอย่างเลี้ยงบอล
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันอุ่นๆน้ำมันใหม่แหละเออเออนี่นะครับผัดไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำซุป
ทีนี้ก็ น้ำมันน้ำมันอ่าน้ำมันอุ่นๆน้ำมัน อ่าน้ำมันใหม่น้ำมันใหม่ อ่า
อ่า
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้ำซุปต้องมีนะครับโอเค โอ้โหเนี่ยมันจะร้อนเผาแดงฉาดเสียววาบ
ไม่แล้ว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 
นี่อ่ะไม่ใช่อ่า อันนี้อันนี้แรงพอหรือยังอ่ะ
นี่นี่
อ่า ไปไป
ต้องมาอู้
โอเค
สุดยอดครับ อ่า โอ้โหจัดจ้าน <laughs> เรียบร้อยเลย
พอ จัดใส่จาน
ผักบุ้งหมูกรอบ โอ้โห น่ากินมาก
คือโต๊ะพร้อมรับประทานแล้ว
โอ้ยตายแล้ว <laughs> ลิ้นรัวจริง
เอ้ย นี่เป็นปามี่ในอนาคตนะ
อ่า
ครับอ๋อ
เฮ้ยผักบุ้งด้วยดิ
และแกก็จะกินกับผักด้วยแก
<laughs> แล้วดูพี่ผัดดิมีมีผักบุ้งหรือเปล่า
อ่าหมูกรอบเนี่ยจะกรอบหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ทำ
อ่าอุ้ย ลองดูลองดู
อ่าเป็นครับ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 
คือตัวผักบุ้งเนี่ย
ได้ เอ้ย
มันหอมมากนะครับผมแล้วก็ตัวหมูกรอบเนี่ยหนังนี่มันจะกรึบกรึบเนื้อนุ่มมากต้องมาจากร้านดังแน่หมูกรอบเนี่ยแล้วก็หอมเต้าเจี้ยว
เออ กินหรือยังเนี่ย
หอมเหล้าจีน
กินหรือยังเนี่ย
<laughs> ต้องพูดสิมึงต้องพูด
เอา
<laughs> ไม่เหมือนว่าเอาจริงเม้นด้วยนะเหมือนป่ะต้องมาทัวร์เหมือนน้องมัมมี่เปล่า
อ่า มันไม่มากมัน
<laughs> อ่าโอเควันนี้ไหนพี่โหน่งมาหาผมแล้วนะครับ
ครับผมครับผม
ผมบอกเลยว่าวันนี้พี่โหน่งให้เกียรติมากคือมาร้านผมมานำมากับข้าวให้กินเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เกียรติกันและกันคือในการกินหมดแก้วนี้นะครับ
ครับ
<laughs>
ได้ครับ
ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ยาแพลว
ชื่นใจจริงๆเป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้ขอทำรู้สึกคนที่มาเยือนหน่อยครับมาเยือนหน่อยครับ
ก็หมูกรอบนี่อร่อยมากเลยนะครับแล้วก็ผักบุ้งนี่นุ่มนวลมาก
อ่า ยังไม่ได้กิน <laughs> อ่าพี่หน่งพูดหน่อยครับวันนี้มาร้านผมเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่กิน วันนี้ก็มีความสุขมากเลยนะครับก็ฝากร้านกุ๊กขี้เมาด้วยนะครับ
ครับ อ่า
กุ๊กขี้เมาอยู่ไหนครับอยู่ไหน
นวลจันทร์สามสิบแปดครับผมปักซอยเลย
นวลจันทร์ตรงนี้มีนวลนางไหม
นวลนางพี่พี่เอาเมียไปส่งแรงหมดไหมล่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs> ไม่ไม่ไม่เพราะว่าวันนี้ก็ลำลากันเพียงนี้นะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ว้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ ผมน้องปัมมี่แม่งเด่นมากวันนี้